การเพาะปลากัดป่า ep สอง การเทียบปลากัดนะครับสำหรับเซียนเอกนั้นการเทียบปลากัดนะครับต้องย้อนกลับไปที่ อี พี หนึ่งนะครับเราขุนไข่ตัวเมียให้ไข่แน่นแล้วตัวเมียเขาจะมีไข่เองตามธรรมชาติ สิบห้าถึงสามสิบ วัน อันนั้นเป็นเรื่องของ อี พี หนึ่งนะครับเราขุนตัวเมียเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อตัวเมียพร้อมตัวผู้พร้อมเราเอามาเทียบครับเทียบเพื่ออะไรเพื่อสร้างความพร้อมรอบที่สองครับอ่าหนึ่งเพื่อกระตุ้นนะครับกระตุ้นฮอร์โมนนะครับแล้วก็การเทียบปลาตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยคือนะครับทำให้ตัวผู้กับตัวเมียเขาคุ้นชินกัน เวลาที่เอาลงรัดนะครับ เราจะได้ไม่เกิดการสูญเสียนะครับ ตัวผู้จะได้ไม่ทำร้ายตัวเมียมากจนเกินไป ตัวเมียนะครับ จะได้ยอมให้ตัวผู้รัดง่าย ๆนะครับ จะได้ไม่ดุ ทำร้ายตัวผู้นะครับ ลดความสูญเสียครับ ลดความบอบช้ำในการผสมพันธุ์ในครั้งนั้นๆนะครับอ่านี่เลยครับคือจุดประสงค์ของเซียนเอกเซียนเอกเนี่ยจะเทียบปลากัดอยู่ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะประมาณที่ สาม วันนะให้สร้างความคุ้นชิน เคยชินให้กับเขาทั้งสองตัวก่อน จากนั้นก็นำไปรัดนะครับที่บ่อรัดได้เลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ อี พี สอง อี พี หน้า อี พี สาม รอติดตามรับชมได้เลยนะครับ ว่าเซียนเอกจะพาไปสู่ขั้นตอนในการเพาะปลากัดขั้นตอนไหนครับผม